สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยทุกทางกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมโลสันฮีวอเอ้ยโลสันวอฮี <coughs> โลสัน จอห์นสันไอ้เหี้ยโลสันเลย <laughs> กูไหนไอ้เหี้ยไปเจอในเกมกันเพื่อนๆตอนนี้ผมเล่นอยู่นะครับคุณผู้ชมก็สนุกมากเลยไอ้เหี้ยไม่หนุกจริงไอ้สัตว์เดี๋ยวไปดูเลยเป็นเกมอะไรลุยพวกมึงก็รู้จักอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอาพูดจาอะไรเป็นตัวดูคนนะครับ มา เจ็ดเคดูเงินกูด้วยโคตรเยอะดูเวล มึงก็โหดเกินเพื่อนบางทีอะเดี๋ยวอยู่ในเกมฆาตกรนะครับในด่านฆาตกรเขาเรียกเป็นด่านหรือว่าเขาเรียกเป็นอะไรก็บอกผมด้วยนะครับคุณผู้ชมบางทีผมอาจจะเรียกผิดได้นะครับน้องๆนุ่นหนูใครที่รู้แบบหนูสี่ขาใครที่รู้ก็บอกผมด้วยนะครับ เฮ้ยด่านอะไรดีเพื่อนๆเอายังไงนี่กลัวด่านนี้กูชอบ กลัวด่านนี้กลัวด่านนี้อะไรพิเซอร์เลียของป่าป้าโลนี่ ว้าวสุ่มฆาตกรนี่เฮียกูขอให้กูไม่เป็นยายเฮียกูกำมันร้อนอู้ เฮียรู้ว่าผมเป็นไอเวน อุ้ย เฮียฆาตกรเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลยอะเราอะน่ากลัวเกินฆาตกรเนี่ย มาเด มาเด มาเดหลำมาเดได้หมดนะหลำสำหรับพ่อหลำหลำก็ได้อยู่แล้วลูก เก็บไปก่อน เฮ้ยพ่อมึงอะ เอ้าเฮีย เอ้าเฮียอะไรเนี่ย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
โอ้ย เฮีย อะไรอะยังไม่ทันเล่นเลยเพื่อนๆให้กูจุกหน่อยดิวะ ไอสัตว์กูน่าจะล่วงคนแรกเลยเฮียไม่มีใครช่วยกูเลยโอ้โหดูดินอนตายกันเพียบเลยอะนี่มึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ยไปช่วยกูหน่อยเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  โอ้โอ้โหผู้ชมไปไหนไม่ได้เลยครับรอประตูเปิดอย่างเดียวอะประตูเปิดก็ไม่รู้กูจะรอดไหมเนี่ย ข้างในนี้คืออะไรอ่ะเฮียผมไม่กล้าไปไหน ผมไม่กล้าไปไหนโอ้ดูดิล้มกันรัวๆเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย สวยครับสวยเพื่อน โอ้ช่วยแล้วเพื่อนไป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  เออเออเออ กูไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเพื่อนเลย เฮีย อันนี้มันมีให้ซื้อแบบ เนี่ยคุณผู้ชมมันมีให้ซื้อแบบสุ่มเลยนะว่าเราเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บแล้วผมลองสุ่มกล่องแดงดูครับว่าเราจะได้อะไร คือมันมีบอกแม่แบบว่ากดเข้าไปดูแล้วได้อะไรบ้างอะไม่มีบอกอ่ะ นี่อะไรอ่ะโอ้500เอ้ยนี่500อันนี้เป็นศัตรูไงเฮ้ยโหวตด่านแล้วโหวตด่านแล้ว ด่านรถไฟด่านรถไฟด่านรถไฟถึงมึงจะเล่นด่านเดิมทำไมล่ะเฮียด่านเดิมแม่งไม่ดีแล้วเวน มาโอ้โคตรแพงคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็ยังให้เงินซื้อได้นะครับอันนี้อุ้ยอันนี้ให้เงินซื้อไม่ได้ สองอันเนี้ยเอ้ามาแล้วเหรอ อย่า โอ้ยเฮียมึงให้กูเป็นฆาตกรทำไมกูไม่เป็น โอ้โหดูดี เฮียโอ้ยเป็นฆาตกรอ่ะ เฮียไหมกูใหญ่สุดในแมป กูบอกเลยนะผมนั่งรอด้วยให้เวลาเขาเดินเล่นก่อนนะครับเพื่อนๆถึงเขาจะรอดผมก็ต้องฟันให้ได้เยอะๆมา let's go มา ข้าเกิดแล้วพวกเองอยู่ไหนกัน อะไรอะไร อะไร เปิดอะไรกัน โดดอะไร โดดอะไร เอ้ยเอ้ยเออ มา มามา เฮ้ยอะไรอะ เอาล้มดิล้มดิเออมาดิ อะไรอะไรเพื่อนช่วยอะไร ไอ้เชี่ยนั่นมันช่วยตัวเองเหรอวะ ล้มล้มไอสัตว์มาล้มล้ม มึงอยู่ไหน คานทำไมเฮียเนี่ยคานทำไมมึงอะหนีกูไม่พ้นหรอกมึงหนีกูไม่พ้นหรอกกูบอกเลย ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยขาวไอ้เหี้ยขาวมึงจะหนีกูไปไหนเฮ้ยมันช่วยกันแล้ว อะไรอะไรอะไร ฮู้ มาดิมาดิ มามึงมา อย่าหวังว่าจะรอดกลับไป อะไรอะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก อะไรลูก นอนไปดินอนไปดิไอ้ขาวมันคานไปหาใครขาว หืม หืม อะไรอะไรอะไร อะไร นอนไป วู้ มานอนกิ้งเกือกตรงนี้แหละพวกมึงอะ แค่นี้พอเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องเอาเยอะเดินแยกทำไมวะ เหี้ยขาวเนี่ย เอาช่วยมึงแล้วเพื่อน ไปล่วงไปมึงอะ เรียบร้อย เอา ยังไงเอายังไง ยังไงมึงยังไง มาดิทำทรงนอนเหรอทำทรงนอนเหรอลูกจากกูน้อยไปป่ะลูก ตัวไหนเอาห้าวออกมาหน่อยดิ ออกมาช่วยเพื่อนมึงหน่อยเร็ว เอาห้าวหน่อยออกมาหน่อยเร็วเพื่อนจะล่วงแล้วนะโหไม่ออกมาช่วยเพื่อนมึงเหรอวะเรียบร้อยตายไป เอ้ากูเจอแล้วไอ้สัตว์แม่งกลับบ้านไปแล้วไอ้เหี้ยเหลือเหี้ยนั่น ไม่น่าทันไม่น่าทัน อีรอดตายไปพวกมึงอุ้ยฆาตกรแม่งได้เงินเยอะว่ะ <laughs> 200 ดอลเลยอ่ะอุ้ย200 เหรียญเลยอุ้ยแล้วเวลขึ้นเร็วมากไอสัตว์กูอยากเป็นฆาตกร
3 hours later.
มาโอ้แม่ยาหยีเก่งจริงเลยแม่ยาหยีเวล63เลยเหรอโอ้โหเหี้ย63ไม่ตาเปิด จิ้มกูอยู่แล้วเพื่อนเฮ้ยอย่าจิ้มเลยเหี้ยกูงงด่านเนี้ย เออกูฉิวเฉียดไอสัตว์เอ้ย แม่งฉิวเฉียดเลยกู <laughs> บึดจึมบะบึดจึมโบะบึดจึมบะบะโบะ
คาถานารุโตะอาบุจาบะอาบุจาบะคาถานารุโตะอาบุ
จึ๊บจึ๊บ แว่นตาเก็บไปก่อนแว่นตาเก็บไปก่อน เอ้ย นี่อะไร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  อู้ อู้ เหี้ยเพื่อนล่วงแล้วเหรอวะอะไรวะ กำลังไปช่วยเพื่อน เออ เออ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ วิ่งหน่อยวิ่งวิ่งกันป้อนเลย ขโมยแว่นตาก่อนเย็ดไม่มีห้องน้ำไม่แอบด้วย เดี๋ยวฆาตกรหาตาแตกอ่ะกูบอกเลย อันนี้มุดได้ปะ เฮ้ยอันนี้ไม่ไปโผล่ห้องไหนวะเนี่ย เอาเพื่อนล้มอีกแล้ว เนี่ยไฟแช็กเก็บไปก่อน เออสวยสวยสวยมึงก็ขยันล้มจริงๆเลย เย้ ไปไหนอะ ทำไงดีพวกเราทำไงดีเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไหม ไอ้เหี้ยมันล้มรัวๆเลยอะเฮ้ยเอาวะ ทางลัดทางลัดทางลัด ทางลัดทางลัด ไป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  เหี้ยล้มยังบ่อยอะ วู้ เฮ้ยเหี้ย เก็บแว่นตาก่อน มึงมาแล้วมึงมาแล้ว เก็บมือถือ เฮ้ยเหี้ยเพื่อนโดน แอบก่อนไอสัตว์มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นสวยเพื่อนสวย เฮ้ยเหี้ยนิดเดียวเองแบบนี้ก่อนแหละไอสัตว์มา โอ้เพื่อนมึงอย่าล้มบ่อยดิเดี๋ยวตายหมดตี้หรอก โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่งรู้เฮียแอบนานไม่ได้หวะมันรู้หรอ กูแตกเลย ซอยกูแน่เพื่อนซอยกูแน่ สวยครับสวยครับ แอบก่อนแอบก่อนไอ้เฮียแอบก่อน กูไปก่อนแล้วเฮียแอบนานไม่ได้แม่งรู้ ไงดีวะทุกคนเหลือ4ชีวิตเหรอมันอยู่บนอยู่บน โอ้ยเฮียกูโดนเลยโหยเวน ไม่น่าเลยกู เฮ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วขอเข้าไปก่อน เฮียกูแตก แสบ รวดเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องกันดีกว่ามาทุกคน ดูซิว่าเราจะได้กล่องอะไรนะครับเพื่อนๆเฮ้ยรู้ที่ว่าเราจะได้อะไร ลุ้นมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนอะ ไหนกล่องนี่ไง เปิด เลือกเหรอ มันสลับกันแน่เลยงั้นพออันนี้แล้วกัน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
อุ้ย
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just
เฮียโหดเกินดูดิ ครั้งแรกได้แลเลยเฮียแล้วมันเล่นให้กูอัตโนมัติ โอเคคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเกม Roblox Rubik นะครับคุณผู้ชม Roblox สนุกไม่สนุกยังไงขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคำพูดคำจาในเกมไม่สุภาพนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้สนุกมากเลยและได้ของแล้วด้วยโคตรเท่เดี๋ยวจะกลับมาเล่นต่อนะครับทุกคนด้วย let's go บ๊ายบาย